มีข้ามถนน ก็จะไปเอากุ้ง
เดี๋ยวนะ
กุ้ง
ตัวเขาแหลกอีกหรือเปล่าเนี่ย
อะเหรอ
จริงๆด้วย
จับอะไรได้ไหม หยิบอะไรได้ไหม
ไม่มันไม่มีของเอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว มันไม่มีของในสายพานเลย โอเคเขากำลังหุงข้าว
เออเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟก่อน ปลา ปลาเสิร์ฟ แล้วก็
แล้วก็กุ้ง
กุ้ง อุ้ย นี่เอามาใส่นี่ แล้วก็ปลา
เอ่อ
ปลาหั่น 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 อ้อย แล้วก็ข้าวแตงกวา ต่อไปปลาอีก เออรถมา ปลาหั่น ล้างจานก่อน
อุ้ยอุ้ยเขาแหลกมาก
อ๋อ มันดัน มันดัน อีป้าดันเขาออก
ตัวนี้นะเสิร์ฟได้นะ
โอเค จานมาล้างก่อน
ต่อไป
อันนี้เสิร์ฟ ต่อไปปลาอีกแล้ว เดี๋ยวเอากุ้งก่อน อ้าว กุ้งลงถังขยะไปแล้ว ปลา ได้ปลาสองแล้ว เดี๋ยวเอากุ้งไปเสิร์ฟก่อน จุ้งจุ้งจุ้งอ๋อจานยังไม่ล้าง ล้างจาน
ตัวช่วยนี่
กุ้งไปเสิร์ฟ จานมาล้าง เหลืออะไร อ๋อ เสิร์ฟได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เหลือเอาเอาไม่ใช่ไหมเอาปลาใส่ก่อน
เฮ้ย ปลาปลาโอเค เออรถชนเกือบเกือบเกือบ นี้มา เอ่อโอ้ย
แล้วก็แล้วก็ตัวเอาปลาใส่ใส่สาหร่ายตรงนั้นเอาปลาใส่สาหร่าย
อีป้า รู้แล้ว รู้แล้ว
เอาปลาใส่สาหร่ายแล้วเสิร์ฟเร็วจะหมดเวลาแล้ว
ปึ๊บปึ๊บทันไหม ทันไหมปึ๊บ โอเค ทัน ล้าง ล้างจาน ล้างจาน เอ่อ เหลือแตงกวา
ต่อไปเป็น
เราต้องไปเอา โอ้ย ไม่เอากุ้งดิ โอ้ย โดนรถชน ตายเลย <laughs> โอ้ย เวลาจะหมดแล้ว ต้องได้สี่ สี่ร้อยยี่สิบอ่ะ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่อะ
เอา ไม่เอากุ้งดิ เอาปลา ตอนนี้ได้สามร้อย สามร้อยกว่าเอง
ตัวเสิร์ฟจานนี้ทานตัว
โอ้ย เกือบ เกือบโดนรถชนอีกแล้ว ปึ๊บ
ปลาปลานี่นี่ เอาเสิร์ฟเลยอ้วนเสิร์ฟเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทันไหม หก ห้า สี่ สาม สอง หุ้ย ทัน ทัน ทันทัน
เฮ้ย
ผ่านพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
สี่ร้อยยี่สิบห้า ผ่านพอดี
โดนมาคน
<laughs> เอาไม่ผ่าน สี่ร้อยหกสิบ
อ้าว
เขาดูผิด
อ้า
<laughs>
วเอาเล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม
เอาใหม่เอาใหม่ สี่ร้อยหกสิบ
เฮ้ยเขาแหลกมากเลยอ่ะมันมันเป็นกับเขาแหลกด้วยแหละเขาเลยทำช้า
อ่าฮะ
โอเคนี่มันแหลกแล้ว
จุ้ง ปลา อ่ามีไหมไม่มีแล้วโอ้ยจุ้งจุ้งจุ้งมาก่อน เอาไว้นี่ก่อน อันนี้หั่น โอเค เสิร์ฟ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  เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ อันนี้จุ้งหั่นแล้ว เสิร์ฟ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  ปลาเอาไปก่อน จาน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 มาล้าง ปลาปลาปลา หั่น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 โอเค
พี่หนูแหลก
เออเขาเห็นตัว
ตัวเห็นเขาทำอะไร
เห็นตัวยืนค้างเลยอ่ะ
เฮ้ยกดรีได้ไหม
ดีเหรอ ได้ยังได้ยัง
กดรีกดรีตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ดีเลยดีเลยใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ เออรีรีเล่นใหม่อ่ะ
restart <coughs>
แล้วตัดออกได้ไหม
ได้ได้ ไปเอาใหม่
เขาอยากเล่นมากเลยนะเขาบอกเลย
เอ่อปลาปลาปลา
ปลา
ปลา
เป็นสาหร่ายกับปลากับข้าว
โอเคปลาปลา
พี่เสิร์ฟได้นะ
ปลาปลา ปลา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 แล้วก็เสิร์ฟอันนี้ จาน
ปลาดิบ
ปลาดิบเสิร์ฟได้เลย เออจุ้งจุ้งจุ้ง
กุ้ง
จุ้งจุ้งจุ้งโอเคทันอยู่ จาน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 เออรถชนรถชนโอ้ยเฉียดตูดไปหน่อยนึง อ้ายลุง
พี่หนูอยากได้เนื้อ
เนี่ย
เนื้อปลานะคะเนื้อปลาต่อไป
เนื้อปลาเนื้อปลาอึ๊บโอ้ยไม่ทันลงถังขยะไปแล้ว
กุ้งเสิร์ฟได้
อึ๊บเนื้อปลาเนื้อปลา
เออ เหลือเนื้อปลาเลยอุ้ยอุ้ย
เออ <laughs> เกือบเอารถเหยียบปลาไปแล้ว
อุ้ยลนลนมันสุยไปเดี๋ยวเขาล้างเองตัวไปเอาเนื้อปลาเลย
นี่ไงนี่ไง
สับสับสับแล้วก็เสิร์ฟได้เลย
โอเค
ต่อไปเป็นแตงกวากับข้าว
ปลาโยนไปก่อน เออโจนโจน
ระวังรถชน
โอเค
โอเคเสิร์ฟได้ค่ะ
โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ต่อไปเป็น สาหร่ายแตงกวา
ปลาปลาอย่างเดียว จุ้งจุ้งจุ้ง
พี่หนูอยากได้จานนะ
โอ้ยรถชนตาย
ตาย ต้องเห็นศพตัวด้วย
<laughs> ตายกลางถนนเลย จานไปเอาจานก่อน
เสิร์ฟได้นะมีจานหนึ่งที่เสิร์ฟได้
หนึ่งจานก่อน
พี่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหนูล้างเอง
โอเค เอ่อจุ้งต้องการจุ้งโอ้ยลดลดลด
นี่ไงจุ้งเสิร์ฟได้
เออ หยิบไม่ได้เออได้แล้วได้แล้วเอ้ยรถชน
ระวังรถชน อ้าวโยนแตงกวาไปทำไม
รถเหยียบไปแล้ว เฮ้ยสี่ร้อยสี่สิบแล้วเสิร์ฟอีกจานเดียวก็ผ่านแล้วตัว
พี่หนูขอจานพี่หนูขอจาน
เอาไปเลยไปเลย
นี่เสิร์ฟได้แล้วนี่
อันไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือขาดข้าว
ต่อไปข้าว
ขาดข้าว
เอาปลาเอาปลามาใส่เอาปลามาใส่ อ้าวอันนี้ยังไม่ต้มเหรอ
เร็ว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 โอเคโอเค
เออโอเค
ได้แล้วได้แล้ว โอเคผ่านแล้วโอ้ยจุดจุด
เอาทำอีกเปล่า อุ้ยเดี๋ยวมันจะโดนตัดคะแนน
เออรีบรีบรีบทำไปก่อนทำทำไปก่อน นี่
จานจาน
โอเค ขาดปลาไม่มีปลา
อะไรอีกสาหร่าย
ขาดปลา ปลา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 มาแล้ว
อ้าว
โอ้ยไม่ทัน หนึ่ง ศูนย์เอ้าอีกลุงนี่ดันเขานี่
เออ
เย่ผ่าน
เย้ เล่น เมื่อกี้เขาเหล็กไงเมื่อกี้ไอ้ก่อนหน้านี้เขาเหล็กไงอันนี้เขาไม่เหล็ก
อ่าฮะ ต่อไป ล่องแพอีกแล้ว
ป้า
สี่ร้อยยี่สิบ
ไม่ชอบเลยมันเล่นยากอ่ะ
เออ
สี่ร้อยยี่สิบก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะทำได้ก็ได้นะ เขาอยู่ฝั่งไหนเนี่ยอ๋อ
ลองดู อ่าไก่
เขาอยู่ฝั่ง ฝั่ง ตัวตัวเขาโยนไปให้
ตัว ตัวอยู่ฝั่งทอดเขาอยู่ฝั่งหั่น
ตัวอย่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวตัวพยายามอย่าโยน
เอามันโดนเขา
เอ่อ
อะไรเหรอ
ไก่ไก่ทอดเหรอ
เออมันต้องเสิร์ฟทางไหนอะเสิร์ฟทางเขาใช่ไหม ต่อไปมันฝรั่ง
ใช่ ตัวตัว ตัวตัวนี่นี่นี่
โอเคโอเค เสิร์ฟแล้วต่อไปอะไร ไก่มันฝรั่ง
ไก่ทอดไก่ทอดเขานี่นี่นี่มาเอามาเอาเร็วเร็วเร็ว เอาจานมาให้เขาด้วยนะ
ได้ได้ เอาไม่ทันแล้วอ่ะ เขาเอาจานให้ไม่ทันอ่ะ ปึ๊บโอเค นี่ไงนี่ไงมันจะมาชนกัน
เขาต้องการจาน
มันจะมาชนกันตรงนี้ละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโยนผักมาขอร้อง
อาจารย์จานจานหนึ่ง จานสองหยิบแล้ววางลงพื้นก่อนตัว เออขาดอะไรตอนนี้ขาดไก่
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวล้างจานล้างจาน ตัวต้องเอาจานไปล้างด้วย
ตัวตัว ตัวตัวนี้หยิบได้ไหม
ได้ได้ได้
แป๊บนึงนะมันมีเฟรนช์ฟรายเปล่าๆอ่ะ
อันนี้ไก่ไก่ทอด
เฟรนช์ฟรายเปล่าๆตัวตัวมาเอา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เฟรนช์ฟราย
ไม่ได้แล้วตัวหยิบออกมาก่อนวางพื้นก่อนวางพื้นก่อน อ่าตอนนี้ต่อไป
ตอนนี้จะต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายเปล่า
มันฝรั่ง ได้ได้ เขารอรับอยู่
ๆเมื่อไหร่มันจะมาบรรจบกันเนี่ย
มันช้า มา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  ชึบ เสิร์ฟอ่ะตัวมาเอาจาน อ่าตอนนี้เหลือ
ตัวเขาล้าง ตัวเขาล้างจานไม่ทันว่ะ
เหรอ อ่าตอนนี้มีมันฝรั่งไก่
มีมันฝรั่งแล้ว
มีผักแล้วต่อไปไก่กับมันฝรั่งอีก ไก่เอาวางนี้ก่อนแล้วก็มันฝรั่ง หั่น วางนี้ก่อนอันนี้จานไปล้าง
อุ้ยมันฝรั่งมันจะสุกทันไหมนี่
เอาตัวเอาไป
ตัวตัวมาเอาไปเร็ว
จานจานจานอึ๊บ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 โอเคเสิร์ฟละ
ตัวอย่าพึ่ง
เขาต้องการจาน
เขาทำไม่ทัน
ผัก ผักอย่างเดียว ผักอย่างเดียวผักอย่างเดียวเอามาก่อน อึ๊บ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  ต่อไปอะไร ต่อไปไก่กับมันฝรั่งทอดไม่ทันนะเนี่ย
ใช่ อุ้ยโดนตัดคะแนนแน่เลย
เออแน่แน่
ทำไมเขาต้องอยู่ฝั่งนี้วะ
ไม่มีจานเลยอ่ะ มันเปลี่ยนกันไม่ได้ด้วยนะ
ตรงนะ
เอ่อขาดมันฝรั่งใช่ไหม มันฝรั่ง นั่นไงโดนตัดแล้ว
อุ้ยโดนตัดคะแนน ตัวนี้นี่นี่ตัวตัว
ตัวจานจาน
ตัวมาไปเสิร์ฟเร็ว
เคเคเค มันฝรั่งอย่างเดียว แล้วก็ผัก ขอจานเปล่าหน่อยตัว มีจานเปล่าไหม
ตัวตัวมันฝรั่งอย่างเดียวตัวมันฝรั่งอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บโอเคทันอยู่ จานเปล่าจานเปล่าไม่ทันแล้ว
ตัวจานเปล่าอุ้ย
โอ้โหโคตรเกลียดเลยด่านแบบนี้
เล่นยากจัง
เออมันมันเสียเวลากับไอเนี่ย มันเลื่อนไปเลื่อนมานี่แหละ เดี๋ยวเขาทำอันนี้รอแล้วกัน
เฮ้ยเราต้องวางแผนใหม่ โยนได้ไหมจานนี่ตัวตัว
ยานโยนไม่ได้จานอ่ะ
เอาอุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วเราสลับ กันได้ปะเอ้ยแต่มันก็ได้สามดาวอยู่นะ
นี่สองดาวเอง เอาใหม่เอาใหม่
สองดาวอยู่นะ
สี่ร้อยยี่สิบ มันเสียเวลาตอนมันเลื่อนหนีนี่แหละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขาไม่อยากอยู่ฝ่ายนี้เลยอ่ะ
เอาใหม่
แล้วเขาจะได้อยู่ฝั่งเดิมไหมมันเปลี่ยนฝั่งฝั่งเดิม
เปลี่ยนฝั่งไม่ได้ เป็นไฟ อ่ะเอาไปเอ้าตกตกไหมตกไหมไม่ตกไม่ตก
อ้าว ไม่ตกไม่ตก
อันนี้เสิร์ฟได้เลย นี่เป็นไฟรายกับไก่
ตัวตัวมาแล้ว
โอเค นี่หั่น เอ่อตัวเขาต้องการกระหล่ำตัวมาเอาจาน เร็ว โอเคต่อไปไก่ โอ้ย
แป๊บนึงนะ
โอ้ย เอ้า กดผิด
อะไรหล่น
เขา
เหมือนตัวทิ้งอะไรอ่ะเมื่อกี้
เออเขาเขาจะวางพื้นแต่ว่าไปโดนถังขยะ
ตัวตัวมารอเอาอันนี้ไม่เสิร์ฟ
ได้ได้อุ้ย
อ้าวยัง
เอามาวางเลยวางเลย วาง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  วางวางวาง
อ้าว
โอเค
ต่อไป
ต่อไปไก่ ไก่ไก่แล้วสองต่อไปมันฝรั่ง ไป
มีจานเปล่าไหม
มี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 สามใบเลยอ่ะเอาไปเร็ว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 
ตัวมาเอาเร็วมาเอามาเอาเร็ว
โอ้ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันไม่ทัน อ่าต่อไปอะไรกระหล่ำเหรอ ทางตัวมีไก่สองมันฝรั่งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอาไก่
ๆใช่
ไก่ไปอีกหนึ่งเดี๋ยวมันฝรั่งเดี๋ยวโยนมาให้อีก โอเค อุ้ยเขาโยนลง ลงเตาไปแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ฮะ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
โอเค โอเค อ่าขาดอะไรมันฝรั่งไก่มันฝรั่งผักเขาต้องการจานเปล่ามาเสิร์ฟผัก
ต่อไป แป๊บนึงนะรอก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้ ต่อไปไก่กับมันฝรั่งเหรอ
จานเปล่าเหรอ มันฝรั่งเปล่าๆต่อไปอ่ะ มันฝรั่ง นี่นี่มารอเอา
เฮ้ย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 โอเค ตัวไก่ไก่ไก่เอาไก่ก่อน โอเค อ่าจานเขาไม่มีจานเปล่าเลย ไก่กับมันฝรั่ง
ไม่มีเขาทำ เขาทำจานเปล่า
มันฝรั่ง โยนไป
ลงถังขยะเมื่อกี้
เอาตัวมาหยิบ
มันมันมาเกิดใหม่ไหมจานอ่ะ
จานเร็ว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  เกิดเกิดเกิด มันมาเกิดฝั่งเขาเนี่ย เอ่อ
อุ้ย
ทันไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย นี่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 
ทันไหม โอเค โอเค
นี่นี่เนี่ยเรามาใส่ตรงนี้อุ้ยอยากได้จานเปล่าใช่ไหมรอก่อนนะเดี๋ยวขอล้างก่อนอุ้ยทำไมมันไม่ชิดกัน
โอ้ยชักช้าจังลีลาอยู่ได้
อุ้ย
วางวางวางฮึบโอเค โอเคทัน เหลือไก่
เธอเธอเธอพักเร็วเธอพัก
เอา ฮึบโอเค
อุ้ย
ไก่ไก่ไก่ฮึบ จานเปล่าเหลือ นี่
ตัวตัวตัวเร็วเร็วตัวตัว
อุ้ยผ่านอยู่นะผ่านแล้วผ่านแล้วสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วตัว <laughs> ผ่านแล้ว
เหรอ
เออผ่านแล้วผ่านแล้วมันต้องการสองร้อยเอ้ยสี่ร้อยยี่สิบ
มันจะโดนหักคะแนนไหมอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
มีผักมีผัก
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฉยๆไหมเสิร์ฟไปก่อน
ฮะ
ก่อนที่จะโดนตัดคะแนน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ่ะอ้าว
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
เออเออโอเคผ่านอยู่โอ๊ยตั้งใจมากเลยไหมทำไมไม่ตั้งใจขนาดนี้
<laughs> ต่อไปสี่สาม ในเหมืองเหรอ
ยากเปล่า สามร้อยสี่สิบแสดงว่ายาก
ยากนะถ้าคะแนนน้อยน่ะยาก อ๋ออันนี้มันจะสไลด์ไปสไลด์มา เอาอันนี้
เดี๋ยวนะทำอะไรเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์
เอาอันนี้มาหั่นหั่นทางไหนวะหั่นอยู่ทางนู้นเราต้องวิ่งไปนู่น
อ๋อตัวต้อง
เออโยนมาโยนมา แล้วก็อันนี้โยนลงอันนี้หั่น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  เอาไป อันนี้ โยนไปนู่น
เดี๋ยวเขาจะเป็นคนประกอบเอง
เอาตัวเอาไป
เฮ้ยทำไมมีแผ่นดินไหวอ่ะ
ฮึบ
อ๋อมันมันมันเปลี่ยนด้านสไลด์นะนี่
อ๋อใช่ใช่ฮึบ ฮึบ
ตัวตัว
เออไม่ไม่ไม่ เอาไปเอาไป
เออพี่พี่หนูอยากได้ชีส
โอเค ชีสเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง ชีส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  เอาไป
โยนโยนโยน
เอา ชีสตกน้ำไปแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
เขาทำชีสตกน้ำ
ตกน้ำก็ได้
เนื้อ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 
อุ้ย เขาก็ทำนะตกน้ำเหมือนกัน
นี้
เออพี่ต้องล้างจานมาให้หนูนะ
ทอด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  โอ้ใช่ใช่ใช่ อ่าจานจานอยู่ไหน
เออ
จานจานอยู่นี่
อ๋อพี่พี่อาจารย์มาไม่ไม่พี่อาจารย์มาวางตรงนี้
โอเค อันนี้ เอาไป ตัว
แป๊บนึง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 
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี้ มานี่ โยนไป
อุ้ย เนื้อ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  ต่อไปเป็นเบอร์เกอร์
โอเค ไอ้ใส่นี่โอเคมาสลับด้านละ
เบอร์เกอร์เนื้อชีส เบอร์เกอร์เนื้อชีส
ตัว ตัวเอาเอาเนื้อเนื้ออยู่ตรงหัวมุมนะมาให้เขาหน่อย โอเค
เบอร์เกอร์เนื้อชีส
อันนี้ แล้วอันนี้เสร็จแล้ว
พี่หนูอยากได้ชีสค่ะ
ตัวหยิบไป ชีสเหรอ ชีสชีสตัวต้องโยนมาให้เขาอ่ะชีสอ่ะชีสอยู่ฝั่งตัว
อ้าว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี้มานี่ ตัวกระทะอยู่หัวมุมเขาเอาไม่อุ้ยตกน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกิดใหม่เกิดใหม่
อุ๊ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
โอ้ยทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะเนี่ยโอ้เอาเอาเขายังไม่ได้หยิบชีสเลย
อ๋อโยนมาโยนมา
เอาไปเอาไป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  ปึ๊บปึ๊บ
ต่อไป
ปึ๊บ ต่อไปอะไร
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนื้อผัก ชีส
เนื้อสุกแล้ว
ขอขอชีส
ชีสได้แล้ว เหลืออะไรอีก
ชีสตกพื้นด้วยลูกค้า เบอร์เกอร์เนื้อผักชีส
ปึ๊บปึ๊บ อ่าเนื้อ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 ปึ๊บ
เนื้อมีเนื้อมีแล้วชิ้นหนึ่ง ตรงนี้
โยนไป
ขาดชีสค่ะ
ชีส ชีสไปแล้วก็ผัก
อ๋อล้างจานแป๊บ ผักมีแล้วนะ
ผัก
แต่ว่าล้างจานแป๊บไม่มีจาน
จานโอ้ตกนะ
อ้าวตก เอ้ยอันนั้นสุกแล้วอ่ะเธอ
เฮ้ยเฮ้ยกำลังจะไหม้ กำลังจะไหม้กำลังจะไหม้อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยตกน้ำอีกแล้ว ชิบหายละ แล้วโดนหักด้วยเนี่ย หยิบไม่ได้ด้วยใช่ไหม
อ้าวเขาหยิบไม่ได้เหรอตรงนี้
เออหยิบไม่ได้โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้
เนื้อเนื้อกับ
ไฟไหม้ โอเค โอ้ยมันมันเปลี่ยนด้าน หัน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  เอากระทะอันนี้มันเขาลืมเอาไปเททิ้ง โอ้ยไม่ทันหรอกเนี่ยสุกไม่ทัน
เอ้ยแต่ว่ามันผ่านอยู่ไหมอ่ะ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่มัน
เราโดนตัดคะแนนนะ
มันต้องการ มันต้องการสามร้อยยี่สิบใช่ป่ะ
สามร้อยยี่สิบ
ผ่านผ่านผ่านโอ้ยสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ
ผ่านอยู่
โอเค
วุ่นวายเนาะ <laughs> มัน
วุ่นวาย
มันเริ่มจะยากขึ้นยากขึ้นแล้ว มันไม่ได้ยากกับพวกสูตรอาหารนะมันยากกับพวกไอ้ด่านนี่แหละ
แต่ว่าเราเก็บ
มันก่อกวนให้เราทำยาก
ใช่
นี่ไงมีลม
แต่สูตรอาหารก็ยัง
ด่านเนี้ยมีลม
เออเขาจำได้ว่าอันเนี้ยยาก ที่ที่เคยเล่น
ห้าร้อยยี่สิบเลย
ห้าร้อยยี่สิบเลยเหรอ เราจะเก็บสามดาวทุกด่านเลยเหรอ
ใช่ใช่ อ่าอ๋อมีแต่อันนี้โอ้ลมลมพัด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 
เออ อ๋อ
อันนี้ทอดทางไหนอ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
เอ่อไก่อีกไก่อีกเอาไก่มาอีก
เออมันฝรั่งหั่นตรงไหนอ๋อเห็นละ
เออลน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 โอเค
อ๋อ
เอาตกน้ำไปแล้ว ตัวทำอะไรตกน้ำไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ เป็นไฟ
หันไหมหันไหม โอ้ย มันก่ายากอ่ะ ประการจาน ฮึบฮึบฮึบ โอเค เป็นไฟอันนี้
หนูนเฟรนช์ฟรายอยู่ตรงนู้น
อึ๊บโอเคได้แล้ว อืมต่อไปเป็นไฟ
เขาล้างจาน
เป็นไฟหั่นหั่นอยู่ไหนวะ เอาไก่ไปทอดก่อน ไก่ทอดแล้วก็
เฟรนช์ฟรายอยู่ตรงนู้น
อ่าหั่นหั่นหั่น หั่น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 แล้วก็เอาเป็นไฟไปทอดก่อน ปึ๊บ แล้วก็หั่นไก่หั่นไก่เฮ้ยจาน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  โอ้ยลมลมลม จานจาน ตัวเสิร์ฟได้เลยไก่อ่ะ โอ้ย
ได้ได้
ตกน้ำอีกแล้ว ตัวเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายกำลังจะไหม้
เฮ้ย
อึ๊บโอเคทันอยู่ เสิร์ฟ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 
ต่อไป
ต่อไปเลย
ต่อไปเฟรนช์ฟรายเฉยๆ
เอาตก
อ้าวก็ตกไปอีกแล้ว
<laughs> เป็นไฟรายเฉยๆใช่ไหมอันนี้ตัวหั่นไว้แล้ว
แล้วคะแนนมันเยอะมากเลย หายไปแล้วเหลือไปทอด
อันนี้หั่น <laughs> เออแล้วจานอยู่ไหนอ่ะ เอาจานต้องล้างด้วย
จานหล่นไปพร้อมเขาเลย
จานต้องล้าง
ใช่
เดี๋ยวเขาต้องล้างจานก่อน
หนึ่งเล่นอยากแพ้
โอเคได้แล้วหนึ่งใบ สองใบ สามใบโอเค อันนี้อันนี้ อันนี้ เอ้ยอย่าพึ่ง
ตัว
อันนี้เอาใส่
เขามี
อันนี้เก็บมา
เขามีเฟรนช์ฟรายตรงนี้
เอามาใส่ ไก่ทอด อึ๊บอึ๊บอึ๊บตัวอย่าไปเดี๋ยวตกตาย โอเคตัวไปเลยเดี๋ยวเขาเอาไปเสิร์ฟเอง
อ่ะ
อึ๊บ โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ย บังคับยากชิบหาย หั่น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  เอามาทอดทีนี้ไก่อันนี้ อย่าตกอย่าตกโอเค ได้แล้ว เสิร์ฟ เอ่อต่อไป
ตกน้ำอีกแล้ว
เอาหยิบผิด เออไก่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 
เฮ้ยไก่จะไหม้ไก่จะไหม้
โอ้ตกคู่เลย
ตัว ทำไมมันเล่นยากแท้
ไม่ทัน ไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันนะเนี่ย ไฟไหม้ไฟไหม้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างจานล้างจาน
จ้าล่ะ
หนึ่ง
เขาเอาไก่มาให้แล้วตรงเนี้ยตัว
โอ้ยตก <laughs> เล่นโคตรยากเลย ต้องการจานอีกใบหนึ่งทันไหมทันไหม หมดเวลา
เมื่อกี้เขาเสิร์ฟเร็ว
<laughs> สี่ร้อยยี่สิบแปดเอง
ไม่ต้องสามดาวก็ได้หรอกตัว